นางสาวสุพิชยาชำนาญเวชค่ะ เป็นตำแหน่งครูอาตราจ้างที่นี่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละค่ะ ใกล้ๆกับเขาหน่อค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะให้เด็กเดินตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็ไปบูรณาการกับสาขาวิชาอื่น อย่างเด็กๆได้ปลูกผักนะคะ ก็คือการงาน รู้จักการปรับหน้าดินก็คือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ว่าเราจะต้องใช้ดินอะไร เวลาเด็กเอาไปค้าขายให้กับผู้ปกครองที่มาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ หลักๆเลยก็มีพริกกวางตุ้งค่ะ กะเพราโหระพา แล้วก็ผักชีสะระแหน่ แล้วก็ มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีกระเจี๊ยบอะไรพวกนี้ค่ะ โรงเรียนดูแลโดยการให้เด็กๆจัดตารางเวรก็คือป หนึ่ง เช่นรดน้ำวันจันทร์ป สอง รดน้ำวันอังคารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาพืชผักเราได้ผลผลิตแล้วก็แบ่งกันเก็บ
ชื่อเล่นชื่อฟางค่ะ อยู่ชั้นป หก ค่ะ เข้ามารดน้ำค่ะ แล้วก็ถอนหญ้า ยากค่ะตอนแรกเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงค่ะ
แล้วพอหลังจากทำเป็นแล้วมันรู้สึกยังไง
รู้สึกทำง่ายขึ้นค่ะ
อืมอืมสนุกไหมชอบปลูกผักไหม
สนุกดีค่ะ
เอาไปแปรรูปเป็นอาหารกลางวันค่ะ แล้วก็อย่างเทอมที่แล้วก็จะมีการแปรรูปเป็นสเปรย์ไล่ยุง ก็ใช้พวกตะไคร้ แล้วก็ผิวมะกรูด ผิวมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ โหระพาไปรวมกันเป็นสเปรย์
เอาไปขายค่ะ แล้วก็เอาไปประกอบอาหารกลางวันค่ะ
ปั่นจักรยานไปขายตามบ้านค่ะ เขาเอาไปทำอาหารให้กินค่ะ
อยากได้หลังคาโรงเรียนค่ะ เพราะว่าข้างบนมันผุ ก็คือฝ้ามันพังลงมาเลยค่ะ ข้างบนก็คือจะปิดหมดเลย ชั้นบนไม่สามารถเรียนได้ ประมาณเดือนที่แล้วค่ะ มีฝ้าพังลงมา ก็คือเด็กๆอะค่ะ ตกใจได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงมันถล่มลงมา แต่ว่ามันพังเฉพาะข้างบนค่ะ ข้างล่างใช้ได้ปกติ
ตอนนี้เปิดทำการสอนคือชั้นหนึ่งกับชั้นบน
ชั้นล่างอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันพัง มัน มันผุค่ะ
คูโบต้าฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์พร้อมแบ่งปันเพื่อสร้างเส้นทางสู่อนาคตให้น้อง
อยากเป็นหมอเหมือนกันค่ะ
อยากเป็นศิลปิน
อ่า